แตงไทยพี่น้องจ๋า วันนี้แตงไทยเย็นๆเลยเด้อจ้า เวลาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยได้กินแตงไทยหรือว่าได้กินอิหยังแบบ เย็นๆแล้วมันชื่นใจเนาะพี่น้อง อืม เย็น อืม หวาน อืม หวานมาก ราดน้ำเชื่อมไปเลย ราดราดน้ำเชื่อมไปเลย น้ำเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อ อืม หอม หวาน บ่จำเป็นต้องใส่กะทิจ้ะ อืม แตงไทยจะแซ่บบ่ <laughs> อืม ข้าวแรงไม่ต้องกินจ้า แตงไทยนี่ก็ เลยสมันไปแล้ว อืม อร่อย อร่อย อืม อืม หวาน แซ่บ หอม อืม แค่นี้ก็อิ่มแล้ว <laughs> อร่อย ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่น้ำเชื่อม มีน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งแซ่บ กะทิไม่ต้องจ้า